เด็กนักเรียนแล้วก็ครูพนมมือ อ่าพนมมือขึ้นอ่าน้อม ด้วยความเคารพนะนั่นแหละ
นี่คือพิธี ถวายเทียนพรรษาครับมื้อนี้จากวัด สุทธารามเฮาครับผม
ท่านรองมัคคทายกวัดนำกล่าว เอาอันนั้น ไปกล่าว นี่เดี๋ยวที่หมองมันมาจากหมองตรงนั้นอยู่เลยนะ เอาตั้งไว้หมองเดียวมันจบแล้วตั้งไว้
อ่าเตรียมความพร้อม ไหว้พระรับศีลพร้อมกันก่อนเด้อลูกหลาน พร้อมแล้วกราบ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ดังๆเด็กน้อยนักเรียนว่าพร้อมกัน
สวาก
ขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง
นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
มาตามเด้อ เด็กนักเรียนก็ว่าตามเด้อ ว่าตามหลวงตาเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา จาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สิเลนะสุขติงยันติสิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทะเย
สาธุบันเต ถวายพรกันเด้อ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกะลังกะโลมัสเส
ตั้งนะโมดังๆพร้อมกัน
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะ
นะ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต พุทธปูชายะ วัสสกตัง ปะทีปัง สังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัสสิกสาติกานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันจิ อัมหากันจา มาตาปิตุอาทีนันจา เปตานัง สัพเพสัญจา อัมหากัญจา เทวตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ และจตุปัจจยานี้ พร้อมผ้าอาบน้ำฝน เพื่อเป็นพุทธบูชา เป็นเพื่อ เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งเทียนประจำเป็นพรรษาเล่มนี้ และจตุปัจจยานี้ พร้อมผ้าอาบน้ำฝน เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา ญาติสายโลหิตมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ยังปรโลกด้วย กับเทพพยดาทั้งหลายทั้งปวง สิ้นกาลนานเทิน สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ มาทีมคุณครูเพิ่นครับคุณครูเข้ามาถวายเลยครับ มามีหยังก็เข้ามาเบิดเลยครับผ้าอาบน้ำฝนเทียนเอามาเลยครับ นี่คือกล่าวคำถวาย เทียนพรรษาก็จบลงครับ
ทีนี้ คุณครูก็มา ได้ค่ะคุณครูในหลวงตาบ่ครับ
นี่คือพิธีถวายเทียนพรรษาครับ
อันนี้คุณครูหลายคุณครูหนอที่จะพระถวายพระคุณครู แพ็คใส่ถุงให้พร้อมเลย <laughs> เก็บเรียบร้อย คุณยายคุณยายมันเก็บไว้อยู่ ที่จริงให้ลูกให้หลานเอาว่าเป็นอย่างนั้นเพื่อเป็นระเบียบเนาะ ลูกหลานบ่ได้ลูกมา ดีแล้ว โอ้ ไหนไหน เห็นนั่นท่านผอ.เพิ่นว่าเพิ่น แนะนำเพิ่นนั่นมาดีอยู่นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ อย่าให้ขายหน้าเพิ่นเด้อล่ะเด้อ ไหนคำว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยทำยังไง เทพธิดาเทพบุตรอยู่ยังไง นั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายหรือยังไงมือซ้ายมือขวาอยู่ไหน ทำยังไงนะ ไหนให้หลวงตาดูหน่อย น่าชื่นใจเนาะบอกง่ายนี่อย่างนี้ บ่งบอกถึงถึงถึง คุณครู สอนมาดี คุณยายลุง แล้วก็มันส่งถึงไปหาสถาบันครอบครัวว่าเด็กๆพวกนี้ ถึง บ่มเพาะมาดี ปลูกฝังมาดีด้วย เนี่ยบอกง่ายดูแล้วก็สวยนะชื่นใจหลวงตาเนี่ยมันอายุยืนยาวแน่นอนเนี่ย คนเฮาสิอายุยืนยาวมันมันมันบ่ได้ไปอยู่หม่องหม่องเฮาอายุมันควรยืนเด้ออันนี้เป็นคำอวยพร สิ่งที่มันสิยืนสิยาวจริงๆกับสิ่งที่เฮาประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีเหมือนกับคณะท่านผอ.คณะครูโรงเรียนบ้านสร้างแป้นวันนี้ได้มาสืบสาน เรียกว่าสืบสานสืบทอดประเพณีอันดีงามนี่คือทอดเทียนเข้าพรรษา หลักๆจริงๆนะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ต้องมีอะไรมาเสริมก็เรียกเป็นมาเสริมจตุปัจจัยเพื่อมาบำรุงพระพุทธศาสนา บำรุงนะ ไม่มากไม่น้อยแต่มันก็ เราไปตามสังขาร ผมออกแล้วก็เป็นธรรมดาของผู้เฒ่า บ่มีบ่มีสิเปลี่ยนสีที่มัน ดำก็บ่เป็น หอดสีขาวเนี่ยนะ นะก็เพราะฉะนั้น ท่าน ทางคุณย่าเด้อหรือของ ลูกๆหลานๆนะ คุณยายคุณพ่อคุณแม่ของเด็กหน่อยลูกหลานโรงเรียนบ้านสามแปดเฮาโมทนาบุญและหลานที่พากัน เมื่อกี้เนี่ยต่อยอดมาสั่น ที่จริงน้องตา ก็เห็นแล้วก็ก็ดีขึ้นกันแล้วก็อยากให้เฮาฝึกในการอย่างน้อยๆเฮาเป็นส่วนหนึ่งได้บำรุงบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะเฮาเนี่ยมันเป็นชาวพุทธ บ่มากบ่บ่มากเกินไปบ่หลายเกินไปมันพอสิเฮ็ดได้ก็ช่วยเหลือกันไป ทุกวันนี้วัดของเฮารับตามวัดนอกของงานหลวงปู่หลวงตาอยู่นี่ก็บ่บ่หลายบ่ได้นะ การทำบุญเฮาก็ถือว่าเฮาได้ เฮาได้